สวัสดีครับ นี่คือ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อสองเรื่องที่เหมือนจะอยู่คนละขั้วแต่ก็เกี่ยวกันคือพลังของความคิดสร้างสรรค์ กับภาวะหมดไฟที่มันเหมือนเป็นเงาตามตัวกันมานะครับ
ค่ะ ก็คือเราจะมากลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญเลย ทั้งเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันคืออะไร มีขั้นตอนยังไง อะไรช่วยอะไรขวาง
ครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจเรื่องภาวะหมดไฟด้วย อาการสาเหตุวิธีแก้วิธีป้องกัน คือให้เอาไปใช้ได้จริงว่างั้นเถอะ
ใช่เลยค่ะ เพราะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันขับเคลื่อนโลกเราจริง ๆ นะ แต่เอ่อการไล่ตามมันมาก ๆ ก็อาจจะนะนำไปสู่การหมดไฟได้เหมือนกัน
งั้นเริ่มตรงนี้เลย ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ มันมากกว่าแค่ไอเดียใหม่ ๆ หรือเปล่า
จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ มันไม่ใช่แค่แปลกใหม่อย่างเดียว แต่ต้องมีคุณค่าด้วย คือต้องมีประโยชน์ แก้ปัญหาได้หรือสร้างอะไรดีๆ ขึ้นมา ไม่ใช่แค่เอ่อต่างไปเฉยๆ
อื้อหือคำว่ามีคุณค่านี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแวดวงศิลปะเลยสิครับ
ไม่เลยค่ะ มันคือหัวใจของนวัตกรรมต่างๆ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สำคัญกับการแก้ปัญหา การปรับตัวในชีวิตประจำวันมากๆนะ แล้วยังดีต่อสุขภาพใจเราด้วย ได้แสดงออกได้เติบโต
ครับ แล้วกระบวนการมันเป็นยังไงครับ พอจะมีไอเดียได้ยังไงบ้าง เห็นมีพูดถึงขั้นตอนการบ่มเพาะหรือ incubation
อ๋อ ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือช่วงที่เราเหมือนจะพักเนี่ยค่ะ แบบว่าหันไปทำอย่างอื่นไม่ได้จดจ่อกับปัญหาตรงหน้า
เหมือนหยุดคิด
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกเรามันกำลังทำงานหนักเลยนะ มันไม่ได้คิดเป็นขั้นเป็นตอนแบบตอนเราตั้งใจคิด แต่มันจะแบบกระโดดไปมาเชื่อมโยงข้อมูลนู่นนี่ที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย
อ๋ออ๋อที่บางทีไอเดียมันปิ๊งแวบขึ้นมาตอนเราอาบน้ำหรือเดินเล่นนี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ การพักหรือการเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นเนี่ยมันเลยสำคัญมาก เพราะเหมือนเราเปิดพื้นที่ให้สมองส่วนนี้ทำงานได้เต็มที่ ให้ไอเดียมันได้ฟักตัวจริง
แปลว่าการหยุดพักไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเลย
ๆ ใช่ค่ะ เป็นส่วนที่จำเป็นแล้วก็เป็นส่วนที่กระตือรือร้นด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่พักแบบนอนเฉยๆอย่างเดียว คือมันท้าทายความคิดเดิมๆที่ว่าต้องนั่งเค้นสมองตลอดเวลา
ครับ เข้าใจเลยครับ ทีนี้พอพูดถึงการปล่อยสมองให้ทำงานอิสระแล้วเนี่ย ปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งเสริมหรือว่าขัดขวางความคิดสร้างสรรค์ครับ ข้อมูลที่เรามีบอกว่าความกลัวนี่ตัวร้ายเลย
อันดับหนึ่งเลยค่ะ ความกลัวเนี่ย กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวคนอื่นตัดสิน กลัวความเสี่ยงต่างๆ นานา พอกลัวปุ๊บ เราก็จะไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆไงคะ
แล้วตัวช่วยล่ะครับ มีอะไรที่ตรงกันข้ามกับความกลัวบ้าง
ก็คือความปลอดภัยทางจิตวิทยาหรือ psychological safety ค่ะ
Psychological safety มันคือยังไงนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
มันคือสภาวะที่เราแบบรู้สึกว่าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยพอที่จะพูด เสนอไอเดีย หรือแม้แต่ลองทำอะไรผิดพลาดได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิ โดนหัวเราะเยาะหรือดูไม่ดีนะคะ
อ๋ คือบรรยากาศมันต้องเอื้อให้กล้าเสี่ยง กล้าแสดงออก
ใช่เลยค่ะ พอรู้สึกปลอดภัย ความกลัวมันก็ลดลง แล้วก็จะกล้าทดลองมากขึ้น การมีทีมที่มีมุมมองหลากหลาย แล้วเปิดใจรับฟังกันเนี่ย ก็ช่วยสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้ดีมาก
เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่รวมคนเก่ง แต่ต้องสร้างระบบนิเวศที่ดีด้วย ทีนี้ขอขยับมาดูอีกด้านหนึ่งบ้างภาวะหมดไฟทางความคิดสร้างสรรค์ อันนี้มันต่างจากแค่เหนื่อยล้าธรรมดาอย่างไงครับ เห็นว่ามันโยงกับตัวตนเราด้วย
ค่ะ มันลึกกว่าแค่เหนื่อยงานนะ มันเป็นความอ่อนล้าทั้งอารมณ์ ร่างกาย แล้วก็จิตใจ ที่มันผูกติดกับตัวตนของคนทำงานสร้างสรรค์มากๆ เพราะงานของเขามันคือส่วนหนึ่งของตัวตน การแสดงออก พอหมดไฟมันเลยไม่ใช่แค่หมดแรงทำงาน แต่มันรู้สึกเหมือนข้างในมันว่างเปล่า หมดศรัทธา เหมือนไอเดียมันเหือดหายไปเลย
โอ้โห ฟังดูหนักเหมือนกันนะครับ และสัญญาณเตือนล่ะครับ พอจะมีอะไรให้เราสังเกตได้บ้างไหมครับ
ก็จะมีตั้งแต่เอ่อความหลงไหลในงานที่เคยชอบมันหายไป เริ่มมองงานในแง่ลบ รู้สึกไม่ผูกพัน หรือเริ่มสงสัยในความสามารถตัวเองมาก ๆ ที่เรียกว่า imposter syndrome นะคะ
อ๋อ ที่รู้สึกว่าเราไม่เก่งจริง กลัวคนอื่นรู้
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้น หรือมีอาการทางกาย ปวดหัว นอนไม่หลับอะไรพวกนี้ แต่ที่ต้องระวังคือ มันมักจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไปค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นพรวดพราด ต้องคอยสังเกตตัวเองดีๆ
ครับ การที่มันค่อยๆ มานี่น่ากลัว แล้วสาเหตุหลักๆ มาจากไหนได้บ้างครับ มันเชื่อมโยงกับความกดดันหรือความกลัวที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ไหม
เกี่ยวเลยค่ะ หลักๆ ก็มาจากภาระงานที่หนักเกินไป แรงกดดันสูงๆ ที่ต้องคิดต้องสร้างสรรค์ตลอดเวลา แล้วก็ขอบเขตงานกับชีวิตส่วนตัวที่ไม่ชัดเจนแบบว่าปิดสวิตช์ความคิดเรื่องงานไม่ได้สักที
เหมือนต้องคิดตลอดเวลา
ค่ะ แล้วก็การที่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป หรือแม้แต่คนที่เอ่อสมบูรณ์แบบนิยมมากๆ กดดันตัวเองสูงๆ ก็เสี่ยงต่อภาวะนี้ได้ง่ายค่ะ
ปัจจัยเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วพอจะเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะฟื้นฟูหรือป้องกันมันได้ มีกลยุทธ์อะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือฟื้นฟูเนี่ย การพักผ่อนอย่างกระตือรือร้น หรือ active rest ช่วยได้มากค่ะ
Active Rest คือไม่ได้นอนเฉย
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่หยุดทำงาน แต่เปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นที่มันกระตุ้นสมองหรือร่างกายในแบบที่ต่างออกไป เช่น คนเขียนบทอาจจะไปวาดรูป คนทำกราฟิกอาจจะไปออกกำลังกายฟังเพลง คือให้สมองได้พักจากงานเดิมๆ แล้วก็เกิดการบ่มเพาะที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เป็นการพักที่ยัง active อยู่ แล้วถ้าไอเดียมันตีบตันไปแล้วล่ะครับทำยังไงดี
อาจจะลองใช้เทคนิคช่วยคิดที่เป็นโครงสร้างมากขึ้นก็ได้ค่ะ อย่าง Scamper ที่เป็นชุดคำถามไว้กระตุ้นให้มองมุมใหม่ๆ กับสิ่งเดิมๆ เช่น ลองปรับ ลองรวม ลองดัดแปลง อะไรแบบนี้ หรือบางทีแค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือฝึกฝนสม่ำเสมอค่ะ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้
ครับ อันนั้นคือการฟื้นฟู แล้วในระยะยาวล่ะครับทำอย่างมันยั่งยืนขึ้น
ระยะยาวก็ต้องเริ่มจากการกำหนดขอบเขตงานกับชีวิตส่วนตัวให้ชัดเจนขึ้น การดูแลตัวเอง สุขภาพกาย สุขภาพใจ อันนี้เป็นพื้นฐานเลย แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญมากที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยนะคะ คือบทบาทขององค์กรหรือหัวหน้างาน
อ๋อ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวบุคคลอย่างเดียว
ใช่ค่ะ องค์กรหรือผู้นำเนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการสร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนสุขภาพจริง ๆ ลดแรงกดดันที่ไม่จำเป็นลง แล้วก็ให้คุณค่ากับการพักผ่อน ไม่มองว่าการพักคือความขี้เกียจ มันไม่ใช่ภาระของพนักงานคนเดียวที่ต้องแบกรับทั้งหมด
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันฝึกฝนได้ บ่มเพาะได้ การพักไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่เป็นส่วนสำคัญเลย ส่วนภาวะหมดไฟถึงจะน่ากลัว แต่ก็จัดการป้องกันได้ถ้าเรารู้ตัว มีกลยุทธ์ และก็มีการสนับสนุนที่ดีทั้งจากตัวเองและจากองค์กรด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะคะ ว่าลองสำรวจดูซิว่าในสภาพแวดล้อมของเราตอนนี้เนี่ยมีกฎเกณฑ์ หรือความคาดหวัง หรือความกลัวเล็กๆ อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ที่มันอาจจะกำลังเอ่อจำกัดพื้นที่ให้การบ่มเพาะความคิดสร้างสรรค์ของเราโดยไม่รู้ตัว
แล้วเราจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ยังไงได้บ้างเพื่อเปิดพื้นที่ตรงนั้นให้มันกว้างขึ้น น่าคิดมากครับ